สวัสดีจ้าเพื่อนๆค่ะยายน้องพาเพื่อนๆมาส่องส่องเบิ่งต้นขี้เหล็กค่ะต้นขี้เหล็กที่ยายน้องตัดลงมื้อนั้นแหละค่ะ ก็ใช้เวลา ประมาณอาทิตย์หนึ่งบ่จ้ะ ก็ยายน้องก็ลืมเนาะประมาณอาทิตย์หนึ่งเลยค่ะ เห็นบ่เนี่ยเห็นเห็น บ่บ่บ่น่าจะถึงสองอาทิตย์นะคะค่ะนี่ยายน้องอุ้ยขอโทษค่ะ ยายน้องพาเพื่อนๆเฮามาส่องเบิ่งนะคะเนี่ยเห็นบ่ต้นขี้เหล็กเพิ่นกำลังแตก ยอดแตกนี่ออกค่ะคันเฮาตัดลงแล้วมันเป็นจั่งซี้ล่ะเพื่อนๆจ้าค่ะยายน้องก็จะพาเพื่อนๆเฮามาส่องส่องเบิ่งต้นขี้เหล็กนะคะที่ยายน้องถางลงมื้อนั่นล่ะเอาลงเบิ่งเพิ่นเพิ่นกำลังปลงดูน่ากินบ่ค่ะน่ากินบ่เพื่อนๆจ้า อืมเบิ่งดูเบิ่งดูเบิ่งยอดขี้เหล็กดู นั่นน่ะนั่นน่ะเห็นบ่อ่าตัดคราวเดียวคราวเดียว คราวเดียวค่ะเพื่อนๆจ้าค่ะพาเพื่อนๆเฮามาเบิ่งนะคะ อืมมาส่องส่องเบิ่งยอดขี้เหล็กค่ะเบิ่งเพิ่นกำลังอ่อนๆกำลังอ่อนๆอยู่ค่ะเพื่อนๆจ้าซึ่งที่ยายน้องถางลงมื้อนั่นล่ะ จ้าเอาพาเพื่อนๆเฮามาเบิ่งนะคะเพิ่นล่ะเบิ่งวิวัฒนาการของเพิ่นดูเพราะว่ายายน้องก็สัญญาไว้แล้วว่าสิตัดลงแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาถ่ายถ่ายให้เพื่อนๆเฮาเบิ่งนะคะว่ามันเป็นจั่งใดไอ้ไอ้ไอ้ตอนเพิ่นอั่นออกยอด อ่าตอนเพิ่นออกยอดอะค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวบัดนี้เพิ่นยาวกว่านี้เดี๋ยวยายน้องก็สิถ่ายให้เบิ่งอีกนะคะเพื่อนๆจ๋าเห็นบ่เป็นตากินบ่ค่ะเพื่อนๆเอ้ยยายน้องเห็นแล้วโอ้โอ้โอ้โอ๊ยน้ำลายไหล <laughs> อยากแกงขี้เหล็กนะคะเพื่อนๆจ๋า <laughs> เห็นบ่ค่ะเพื่อนๆเนี่ยเบิ่งดูเบิ่งยอดขี้เหล็กดูบ่ล่ะเบิ่งล่ะงามบ่ นี่ล่ะมันเป็นหยังเพิ่นไอ้จั่งค่อยพาเราเฮ็ดนะคะเราตัดเราตัดตัดง่าตัดแหนงมันลง ค่ะเราก็ทำแบบว่าคล้ายๆกับอิหยังเพิ่นเอิ้น เพิ่นเพิ่นซุมื้อนี้เพิ่นยังใช้ศัพท์อันนี้เนาะเพิ่นเอิ้นว่าทำสาวทำสาวอ่าอันนี้เพิ่นเอิ้นว่าทำสาวแต่ว่ายายน้องบ่เอิ้นทำสาวดอกเพราะว่าเรากินยอดกินนี่เราบ่ได้กินผลของเขานะคะนี่แหละค่ะโอ๊ยเบิ่งดูเบิ่งดูเบิ่งเบิ่งเป็นตากินบ่ค่ะเป็นตากินเนาะโอ๊ยยายน้องเห็นแล้วก็อืม <laughs> แกงแกงแกงขี้เหล็กบ่ยายน้องน่ะมักแกงขี้เหล็กก็คือแกงแบบแบบใส่น้ำปลาร้าธรรมดาน่ะค่ะบ่บ่มักใส่อิหยังเยอะแยะปานนั้นนั่นน่ะเอาตำพริกแกงตำพริกแกงพริกแกงเราก็ตำใส่ไอ้ มีพริกแห้งก็มีกระเทียมมีหอมแดงแหน่บ่มีก็บ่เป็นหยังหอมแดงก็ใส่ตะไคร้ค่ะเกลือค่ะตำลงไปแล้วก็ตำพริกแกงค่ะเพื่อนๆจ๋า <laughs> เก็บเก็บยอดขี้เหล็กแล้วก็โอ๊ยเบิ่งเด้อเบิ่งเห็นเห็นยอดขี้เหล็กแล้วยายน้องคันแข้วอืมเนาะเบิ่งดูเบิ่งดูเพื่อนๆจ๋านี่ล่ะเพิ่นป่งขึ้นมาจั่งซี้ล่ะค่ะมันก็เฮ็ดให้เราสะออนนะคะถ้าเราตัดลงแล้วคันเราบ่ตัดมันมันมันเป็นจั่งใดล่ะฮึมันก็บ่เป็นยอดเป็นหยังให้เราพอได้นี่เนาะค่ะเนาะค่ะยายน้องพาเพื่อนๆเรามาส่องส่องเบิ่งยอดขี้เหล็ก <laughs> เพราะว่าก็สัญญาเพื่อนๆไว้แล้วว่าถ้ายอดมันขึ้นยายน้องจะมาถ่ายให้เบิ่งนะคะเด้ใบยะนางก็ได้ที่ยายน้องถางมื้อนั้นได้ระวังได้ระวังเครือยะนางค่ะ นี่ค่ะยะนางเพิ่นก็อยู่นำกันนี่ล่ะอยู่นำกันล่ะกับต้นขี้เหล็กนะนะ นั่นค่ะ ใบยะนางนะคะ <laughs> ยายน้องได้ระวังระวังไว้มื้อถางมื้อนั้นได้ระวังไว้อย่าว่าย้านย้านถืกเครือเพิ่นย้านถืกเครือยะนางย้านเครือยะนางขาดค่ะเพราะว่าเราก็ต้อง เก็บไว้แพงไว้กันเลยค่ะที่จริงป่ายะนางน่ะมันเยอะค่ะเยอะเยอะบัดนี้ตะกี้ไปเป็นป่าเป็นป่าอยู่อยู่ป่ายูคาเนี่ยค่ะบัดนี้เพิ่นไอ้ พอเพิ่นเพิ่นมาโละป่ายูคาออกนะคะ มันก็เลย มันก็เลยเป็นจั่งใดล่ะเพิ่นก็ฉีดหว่านฉีดยาฆ่าหญ้าฆ่าหยังก็เพิ่นเพิ่นคือสิบ่ยังบ่เหลือแล้วล่ะค่ะ ค่ะยายน้องก็คิดว่าสิเก็บตรงนี้ไว้ เก็บตรงนี้ไว้แล้วก็จะเฮ็ดค้างเฮ็ดหยังให้เพิ่นเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ เฮาเฮ็ดค้างเฮ็ดหยังขึ้น เดี๋ยวมันก็ใหญ่ขึ้นเองแล้วค่ะหรืออาจจะปล่อยมันขึ้นนำต้นดอกไม้นี่ก็ได้ ค่ะปล่อยให้มันขึ้นไปนำเนี่ยเนี่ยก็ยังดีเนาะค่ะเนาะนี่แหมพอดีก็มีต้นไอ้ นี่อยู่ใกล้น่ะ ต้นปีดียธรค่ะ ซึ่งยายน้องก็มาปลูกไว้เวลาเพิ่นเป็นดอกนี่เหลืองสวยนะคะปีดียธรค่ะนี่ เนี่ยต้นมันแต่ว่าไม้ไอ้ต้นไม้อันเนี้ยค่ะเฮาเผาถ่านดี ดีถ่านงามงามค่ะยายน้องเคยเคยตัดเคยตัดแล้วก็เคยเอาไปเผาบ่คิดว่าสิเป็นถ่านดีถ่านงามขนาดนั้นเสียงถ่านนี่ดังเปี้ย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 งปานปานถ่านไม้บก เนี่ย ต้นปีดียธรเนี่ยอย่าทิ้งเด้อค่ะเด้อเพื่อนๆจ๋าเห็นเพิ่นตายเพิ่นหยังเก็บ เก็บเอามาเฮ็ดฟืนเฮ็ดหยังเอามาเผาถ่านเผาหยังไว้ถ้าใช้เด้อค่ะเนี่ยนี่ค่ะต้นปีดียธรซึ่งยายน้องปลูกไว้ค่ะ แล้วก็ ค่ะยายน้องก็พยายามเฮ็ดเฮ็ดให้เพื่อนๆเราได้เบิ่งให้ได้เบิ่งว่าต้นขี้เหล็กนี่มันมันยั่วน้ำลายเราได้ส่ำใด <laughs> พาเพื่อนๆมาเบิ่งต้นขี้เหล็ก <laughs> ก็สิว่าโอ๊ยยายน้องมาพาไปเบิ่งไปทั่วทีปทั่วแดนเด้บ่น่ะโอ๊ยบ่ทั่วทีปทั่วแดนดอกเด้อจ้า หากินยากอยู่เดะยามบ่มีนี่ขี้เหล็กเนี่ยอ่ายายน้องตัดตัดแล้วมันก็ป่งมันก็เกิดอะค่ะยอดเพิ่นก็ยอดอย่างงามเลยค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวชาวบ้านเพิ่นกายไปกายมาเพิ่นก็เพิ่นก็ขอคือกันล่ะเพิ่นก็ขอค่ะเพิ่นก็ขอเก็บขอหยังค่ะยายน้องก็เฮ็ดเพื่อเพื่อชาวบ้านเพิ่นล่ะค่ะ เพื่อชาวบ้านเพิ่นเวลาเพิ่นย่างสากไปสากมาขึ้นค่ะช่วงนี้นี่ๆๆเพิ่นกำลังน้อยกำลังอ่อนอ่อนอยู่นี่ค่ะเป็นตาเป็นตาแกงเป็นตาแกงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยายน้องจะแกงจักมื้อจักนั่นก่อน <laughs> บ่ได้บ่ได้ <laughs> มันยั่วน้ำลายมันยั่วน้ำลายจ้ะมันยั่วน้ำลาย ค่ะผู้ที่ต้มขี้เหล็กเพิ่นต้มบ่จืดเพิ่นต้มบ่จืดก็มีค่ะต้มสองน้ำสามน้ำก็บ่จืดก็มีแต่ว่ายายน้องต้มแป๊บเดียวแล้วค่ะ ต้มต้มน้ำเดียว ก็สมัยก่อนก็ต้มบ่จืดคือกันแต่ต้มจั่งซี้โอ๊ยสามน้ำจนเปื่อยเบิด ก็ ก็บ่จืดก็ยังขมค่ะแต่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 สมัยก่อนแต่ว่าเดี๋ยวนี้เป็นหยังยายน้องจั่งค่อยต้มขี้เหล็กแป๊บเดียวต้มขี้เหล็กแป๊บเดียวจืดค่ะบ่ขม บ่ขมค่ะเพื่อนๆจ๋าค่ะ พู้นล่ะเพิ่นกำลัง ปลงยอดปลงหยังนะคะพาเพื่อนๆเรามาเบิ่งยอดขี้เหล็กนี่ค่ะเพื่อนๆจ๋ายั่วยั่วยั่วน้ำลาย <laughs> ยั่วน้ำลายเพื่อนๆนะคะเพื่อนๆจ๋าเบิ่งดูยอดเพิ่นน่ะพู้นล่ะพู้นล่ะกำลังปลงเอเล่เอเล่ขึ้นเพื่อนๆจ๋า <laughs> ก็อย่าหัวขวัญยายน้องเด้อว่าโอ๊ยยอดขี้เหล็กก็มาถ่ายให้เพื่อนเราเบิ่งว่าซั่นว่าโอ๊ยเพื่อนๆจ๋าขี้เหล็กน่ะเราหาเบิ่งยากอยู่เดะอุ๊ยห่าลางเทื่อนี่ยายน้องอยากนี่ย่างอีพ่ออีแม่เอ๊ยสาเหตุเป็นหยังจั่งยายน้องจั่งได้มาปลูกไว้จั่งซี้ เอามาปลูกไว้เลาะไอ้ไอ้หนทางค่ะเลาะหนทางเพื่อให้ชาวบ้านเพิ่นได้เห็นเพิ่นได้หยังแล้วเพิ่นก็ได้ขอได้เก็บนะค่ะเพิ่นก็จะสอยเก็บไปนำทางน่ะค่ะเวลาเพิ่นเห็นเพิ่นก็ขอเราค่ะเพิ่นก็บ่ล่วงบ่เกินดอกค่ะรั้วยายน้องก็พังเบิดแล้ว <laughs> รั้วก็ผุก็พังแล้วก็อืมก็ก็สิค่อยเอาตัวนี้ล่ะค่ะเป็นรั้วบัดเนี่ยก็สิค่อยเอาเก็บเก็บเก็บออกก็ไม้เป็นไม้เป็นหยังที่มันผุมันหยังแล้วนะคะ อืมเนี่ยเพิ่นก็สากไปสากมาจั่งซี้ล่ะค่ะผู้เพิ่นขี่รถสากมานะเที่ยเพิ่นพ้อเพิ่นเห็นเนาะมันก็แต่แต่ตอนนี้ขี่รถมานี่จะเหลียวบ่ค่อยเห็นดอกค่ะเพราะว่ามันยอดน้อยอยู่ มันยอดน้อยอยู่ถ้าบ่สังเกตจะบ่เห็นเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าเบิ่งดูยั่วน้ำลายส่ำใดยอดขี้เหล็กนะคะเพื่อนๆ <laughs> ขอโทษค่ะค่ะยายน้องพาเพื่อนๆเอาย่างเบิ่งอย่าหัวขวัญยายน้องเด้อ เพื่อนๆจ๋าว่ายายน้องพาเบิ่งยอดขี้เหล็กอือมันก็เป็นตาเบิ่งอีหลีเดะเนาะเบิ่งดูยั่วน้ำลายเราอย่างขนาดเลยแต่ละต้นแต่ละต้นน่ะ ว่าตั้งแต่เราตัดลงค่ะเพื่อนๆจ๋ามันเป็นจั่งซี้ล่ะ <laughs> อ่ายายน้องก็ขอจบคลิปลงเพียงแค่นี้นะคะเพื่อนๆจ๋าขอบคุณค่ะค่ะที่มาเบิ่งยอดขี้เหล็กนำยายน้อง <laughs> ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะเพื่อนๆจ๋า <laughs> บ๊ายบายค่ะ